ความแตกต่างนะครับ การรีโนเวทบ้านปล่อยเช่า และการรีโนเวทพูลวิลล่าเพื่อปล่อยเช่า สอง แบบนี้มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างใน อี พี หนึ่งนะครับ ซึ่งความแตกต่างทั้งสองแบบนี้มันไม่ใช่แค่ว่าบ้านที่มีสระว่ายน้ำหรือบ้านที่ไม่มีสระว่ายน้ำเท่านั้นนะครับ แต่มันคือความแตกต่างในเรื่องของวิธีคิดและวิธีทำกำไรนั่นเอง เรามาดูฝั่งในบ้านเช่ากันก่อนนะครับ ในการรีโนเวทบ้านเนี่ยจะเน้นในเรื่องของความคงทนนะครับ การดูแลง่าย และการใช้งานที่แสนจะง่ายเฟอร์นิเจอร์ต่างๆต้องใช้ได้นานและคุ้มค่า ในส่วนของลูกค้าก็จะเป็นครอบครัวเล็กนะครับ คนทำงานผู้เช่ารายเดือน มีรายได้ที่สม่ำเสมอ แต่กำไรจะโตช้า ในฝั่งของพูลวิลล่าเพื่อปล่อยเช่า การรีโนเวทจะเน้นในเรื่องของดีไซน์ที่สวยปัง ถ่ายรูปออกมาได้สวย ต้องมีฟังก์ชันในเรื่องของส่วนของเฉลียง ส่วนของ pantry และพื้นที่ outdoor นะครับ ในส่วนของลูกค้าก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มนักท่องเที่ยว คนที่มาปาร์ตี้และชาวต่างชาติ รายได้ก็จะแรงมากนะครับ จ่ายแค่คืนเดียวอ่ะแต่ราคาก็จะเท่ากับบ้านเช่าทั้งเดือน มาลองเปรียบเทียบ อาร์ โอ ไอ แบบขำๆกันนะครับ ก็คือบ้านเช่าอ่ะจะมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน แต่พูลวิลล่าจะมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อคืนนั่นเอง ฉะนั้นอ่ะบ้านปล่อยเช่าอ่ะคือการสร้างเงินประจำ แต่พูลวิลล่าคือการสร้างเงินก้อนโตที่มาจากประสบการณ์ การรีโนเวทบ้านอ่ะจึงหมายถึงบ้านที่อยู่ได้นะครับ แต่ได้กำไรช้า ส่วนการรีโนเวทพูลวิลล่าคือบ้านที่เล่าเรื่องได้และได้กำไรแรง ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนของคุณที่ยังไม่รู้นะครับว่าการรีโนเวทในแต่ละแบบเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตนักลงทุนได้ขนาดไหนครับ